สงกรานต์แล้ว เราไม่อยากซื้อปืนฉีดน้ำใหม่ ทำไงดี เดี๋ยวเราไปดูกัน ไป สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาสู่รายการ ปากเหลามือแหลม นี่ก็ จะเข้าสู่ เทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมครับ เออ เราก็ ปืนฉีดน้ำที่เรา ใช้อยู่เมื่อปีที่แล้ว มันก็ ส่วนมากนะครับ ส่วนมากก็ จะทิ้ง หรือไม่ก็เสีย เสียหายชำรุด ปีนี้เราก็ไม่อยากซื้อใหม่แล้ว แต่เราก็ จะมา ประดิษฐ์ ปืนฉีดน้ำ ด้วย ลม ก่อนก็จะมีที่เราเตรียมนะครับ อันนี้ เราใช้ฉีดแอลกอฮอล์ เอ่อเมื่อตอนโควิด ไม่ได้ไม่ใช้ละ เราก็จะมาทำปืนฉีดน้ำ แบบอัดลม ทำได้ไหม มา ลุย สิ่งที่เราจะเตรียม มีอะไรบ้าง เอ่อ จุก จุกลม จักรยาน จุกลม มอไซค์ แต่ผมก็จะแนะแนวให้เอาแบบ จุกลมเอ่อจักรยานแล้วกัน เพราะว่าจักรยานเด็กๆมันก็ที่พังแล้วไม่ฉีดไอ จักรยานที่มันพังแล้ว ไม่ได้ขี่ก็จอดไว้อะไรเงี้ยเราก็เอายางใหม่มา นี้เราก็ มาตัด เราก็จะใช้สว่านเจาะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า แล้วเราก็จะหย่อนเข้าไปกรอกแป๊กแป๊กขันน็อต แล้วก็อัดลมเข้าไปเติมน้ำแล้วก็ใช้หัวเนี้ย ฉีด ว่ามันจะได้ผลดีไหม เดี๋ยวเรามาลุยกัน อ้อย ไม่ต้องเปิดแรงนะครับ เปิดเกียร์เบา ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน สูงๆหน่อย เพื่อที่จะใส่น้ำได้เยอะ แล้วก็วัด วัดได้นะ ก็จะยากหน่อยเนาะ มา ในเมื่อเจาะเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อน เราจะมาตัด เราก็จะเอากรรไกร ตัดก่อน ตัดออกเลย ตัดออกเลยตัดออกเลย ตัดไปเลย ตัดให้มันลงรูได้อ่ะ อืม ตัดออกไปเลย ได้ยัง โอเค อันนี้เรา นี่เนาะ ที่จุกเนี่ย เราจะถอดออกเนาะ เนี่ย แล้วเราก็จะร้อยเชือกเข้าไป ไว้ดึง เอาอะไรมัดดีอ่ะ ต้องแข็งๆหน่อยนะ เราใช้น็อตมัดแล้วกัน ป่ะยัง อะไรนะ ไม่ได้เดี๋ยวมันข้ามมองไม่เห็น ทำคอนเทนต์ อ่ะเดี๋ยวเราร้อยแล้วเนาะ เราร้อยแล้ว
เชี่ยตั้งกล้องเฉย
เอาลืมลืมสอดเชือก จะดึงได้ไหมเนี่ย <laughs> เชือกเลย ก็ นี้ ก็ใช่ดิต้องอย่างนี้ดิ ครับ มันไม่ให้มันขาดอ่ะเอ้ยมันไม่ให้มันรูดอ่ะ อ่าเราก็ใส่ลงไป นะ ไปดึงให้มันโผล่มา อ่ะ ใช้ครีมหมุน หมุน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  เราจะต้องระวังด้วยนะ เราต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียเอานะ เอ้ย ไปเรื่อยไปเรื่อย ไป อืม ล็อก
ฝากด้วยวันนี้ไม่หมด
อืม
ไม่หมดวันนี้ไม่หมดอ่ะ
ถืออะไรออกกล้องเนี่ย
ฮะ
<laughs> ถือน้ำอะไรออกกล้องเนี่ย
เรื่อง น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ พวกกัน เจ้านี้ก็ได้แล้วเจ้าเจ้านี้ก็ได้ยอดแล้ว เรายังไม่ได้เราก็เลยต้องมานั่งทำ
ดัดดีอยู่
ดันดี
แต่ว่าสายมันขาด
เอาไหม เอามาไหม
โอ้ซื้อสายมาใหม่
บอเอาวันเก่านั่นแหละ
ไปให้เขาไปอัดให้ใหม่วะ
โอ้
เอาของสายมันหน่อยไหม อ๋อ
อืม
โอ้เป็นตาอยู่แท้ นี่ปัดลีด
ขันน็อตให้แน่นเด้อ อืม
เห็ดปืนล้ม
ขันน็อต ปืนฉีดน้ำ
บ่เห็ดปืนล้มนะยิงหนู
ปืนอะไรเสียมาถังนี่มันสิยิ่งอย่างไร ต้องเอาถังเหล็กถังสังกะสีผม
สังกะสีบ่ได้มันบาง หนาจากมิลสองมิลอาดเขาแน่นๆ
สเปรย์เด้อ
ดันเขาทีเดียวยิงจะได้จักสิบนัด
อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้
เรียนไปได้บัดนี้
อ่าทีนี้เราก็เอานี้ใส่เนาะ อย่าลืมนะตัวนี้สำคัญนะ หมุนเข้าไป
ตัวใดตัวล็อกตัวนี้บ่ตัวล็อกมันอ่ะ มันบ่เป็นตาอยู่แท้
ล็อกนี่ จะทำอะไรเมื่อกี้ เป็นอันเสร็จ อ่าโอเค อืม โธ่เด็กดูอยู่ อ่าเราใส่เสร็จแล้วทีนี้เราจะไปลองกัน อะไรนะ ไปแล้วเหรอ เราจะไปเติมน้ำแล้วเราจะมาสูบ เราจะมาสูบน้ำกัน ขออนุญาตแป๊บนึงเอ้ยเราน่าจะเหลือมาเติมเห็นเห็นตรงนี้เลยดีกว่า แอบกันเด้อพี่น้อง อ่ะ เราจะมาเติมน้ำ หนีมาออกกล้องหน่อยเลย ทำอะไรนะ ทำปืนฉีดน้ำ ไป เข้าไป ใส่ให้แน่น ต่อไป สูบลมจ้ะ ไม่ใช่ มันจะทำให้ไกลขึ้นนะครับ ไกลมาก นู่น จริงแล้วนะ ซื้อเอาเถอะ โอเค เพราะว่ามันก็ ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็ เจตนา เจตนาที่จะทำอะไรแบบเนี้ย ก็คือว่า อยากจะมาคุยกันมากกว่า ทำได้ก็คือทำได้ทำไม่ได้เราก็ให้ดูเลยว่าเอ้ยมันไม่ได้นะเว้ย เพราะว่าผมก็เคยดูคลิปไอ้ไอ้ไอ้สิ่งประดิษฐ์แนวแนวเนี้ย ดูในคลิปอะสิ่ง แต่เราก็สงสัยว่าเอ้ยมันทำได้จริงไหม เราจะไม่พูดเราจะไม่คุยเราจะ เราจะไม่ไปเม้นว่า มัน ไม่จริงหรอกมึงโอเวอร์อะไรเงี้ยแต่ไอ้ มา เราไม่ต้องไปเหล่าอะไรให้มันมากมายป่ะปากก็พูดไป แล้วก็ทำให้ดูว่า เฮ้ยมันได้ผลไหม จริงแค่ไหนนะ ก็ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอ พอแต่เพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ